ครับก็ตัดเข้ามาสู่การแข่งขัน Tanks Asia Regular League นะครับในคู่ที่ สาม ระหว่างทีม Anubis ครับแล้วก็ทีม Rush ครับตอนนี้นะครับ เสมอกันอยู่ หนึ่งต่อหนึ่งครับผมเราจะแข่งขันกันในแมตช์ที่ สาม นะครับแล้วมาดูกันว่าทีม Anubis Empire นะครับกับทีมม้าใหม่ม้ามืดจากทางทีม Rush ครับทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับในเกมนี้และทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะที่จะได้เข้าไปเล่นใน Master League ครับผมแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้นแล้วครับผม กับฉากนี้ครับ Mines หรือว่าเหมืองในภาษาไทยของเรานั่นเองครับฉากนี้ครับจุดเด่นครับจุดเด่นหลักๆเลยครับคือตรงกลางที่มันเป็นเหมือนภูเขาครับสังเกตว่าทีมไหนที่ยึดตรงกลางได้นะครับเขาจะเป็นฝ่ายที่ ชนะในเกมนั้นครับนะฮะ ตั้งแต่เราดูการแข่งขันมานะเกมไหนถ้าใครยึดตรงกลางได้นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะได้แชมป์ไป แต่มันมีอยู่เกมหนึ่งนะฮะเกมแรกนะที่มันไม่ยึดครับแล้วทั้งคู่ก็เสมอกันไปนะฮะ <coughs> ส่งมาครับส่งมาได้นะ เออคุณ เอ็ม วาย นะ อี หนึ่งร้อยนะแต่ต้องฝ่าฟันมาให้ได้นะมันจะมีรอบแรกๆอ่ะแล้วก็มาเป็นรอบ regular แล้วก็ขึ้น Master นะมันจะอยู่สามลีกครับ Master มีอยู่แปดนะครับ regular มีอยู่สิบหกนะแล้วก็อีกอันหนึงผมจำไม่ได้ละลีกที่สามเขามีอยู่หกสิบสี่แล้วก็ลีกล่างสุดครับนะครับตามนั้นนะส่งมาได้ครับและตอนนี้ครับทางด้านทีม Rush ครับนะครับลูกอมรสกาแฟครับนะฮะเออลูกลูกล็อกช็อกโกแลตดิ Rush นะก็บุกขึ้นมาครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะฮะนี่ครับบุกขึ้นมาด้านตรงกลางแล้วเป็นลัดครับที่มายึด ตรงกลางครับจะพยายามจะขึ้นมายึดตรงกลางนะครับทายผลยังไงครับทายผลตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราเปิดให้ทายผลนะ คู่ต่อไปแล้วกันนะครับคุณเบอร์เซิร์กอยากรู้รอดูครับเดี๋ยวผมจะบอกครับว่าทายยังไงอืม นะฮะ ดูต่อไปเดี๋ยวก็บอกเองอะฮะ
<laughs>
ต้องดูครับไม่ดูผมไม่บอกเออจริงด้วย แล้วไปกินอะไรมาพริกติดฟันอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
เออแอบกินข้าวมาเหรอ
ไม่กิน
นะครับโอ้แล้วทิ้งผมไว้คนเดียวแล้วแอบไปกินข้าวไหมนะ
ไปล้างหน้ามาล้างหน้ามา
โอ้เนี่ยนายมิดบอลครับล้างหน้าไม่มีพริกติดฟันครับ
ล้างหน้าทำสมาธินะ
พริกติดฟันได้ไงครับล้างหน้า
ทำสมาธิต่อเลย
ในน้ำมันมีพริกเหรอครับ
นอนต่อละ
เนี่ย
<laughs>
<coughs> นี่ครับผม
โอเคฮะก็เป็นทางฝั่งของ Anubis Empire ฮะมายึดไม่จริงจริงไม่เชิงยึดหรอกฮะ
ไม่ยึดหรอกเขาอยู่คนละคือยังไม่มีใครยึดได้ไงคือมาประจันหน้ากันอยู่ตรงนี้นะ
อ่าอ่า แล้วเหมือนจะแหลมฮะแหลมเข้าไปนิดนึงฮะมีการแบบขู่นิดนึงนะครับ
ครับ เป็นไงขู่วะ
อะไรไม่ใช่แล้วฮะ เริ่มมีการเข้าไปฮะมาแบบยึกยักยึกยักเล็กน้อยมีการแบบใช้สเต็ปฮะ โอ้โหแล้วยิงไปฮะ เฉียวหน้าทางฝั่งของอลัชไป รู้สึกว่าสองทีมนี้จะเน้นจะไม่ค่อยไม่ถนัดแนวรุกนะฮะเน้นแบบแนวรับ
ครับรัดนี่ก็ไม่รับไม่รัดไม่บุกเร็วนะครับกลายเป็นทีมตั้งรับไปแล้วนะครับ เกมแรกเรายังเห็นเขารัชอยู่นะครับแต่พอเกมนี้นี่เขาไม่รัดแล้วนะครับเขากลายเป็นรับแล้วครับผมนะ กลายเป็นทีมรับแล้วครับสำหรับทีมรัชครับกลายเป็นทีมรัด
อ๋อ
รัดรับรับรัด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 รับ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 นะ
อ่าแล้วแต่ว่ากลายว่าตอนนี้ครับ Rush เนี่ยค่อยๆลุกคืบขึ้นมานะค่อนข้างลึกเลยทีเดียวฮะ Anubis Empire ครับแทนที่จะบวกฮะก็ถอยฮะ
กับ
แต่เนี่ยก็ยังถอยอยู่ฮะ
เสือถอยเนี่ย ก็อยู่กันครบนะ
ก็ถอยฮะแทนที่
นี่ฮะ ก็ยังจะจดจ้องจ้องกันอยู่ครับนะ
พยายามถอยหาแนวพุ่มไม้ตลอดอะ
สุนทรุมพุ่มไม้ฮะ ทำยังไงดี นี่ครับ โอ้ยทำยังไงดีครับนะ
เริ่มมีการเปลี่ยนแผนนะฮะ Anubis Empire ครับอ้อมมาทางด้านขวาฮะ
ขวาของใครครับ
ขวาของตัวเขาเองฮะ
ครับ
แล้วก็อ้อมมา จะ
อ้อมลูกไพศาลนะนะ
เออ
ที่มีลูกแล้วนะครับ
นั่นแหละครับ
นะอ้อมพิยดาอัครบุตรนะ
โอ้นั่นแหละฮะ เหลาขาแว่นแป๊บนึงฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวได้ใช้แล้วแทง
ก็ยังกระจุกกันอยู่ครับสำหรับทีมรัชครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนะลูกอมรสช็อกโกแลตครับรัชครับยังอยู่กันห้าคันนะส่วนแอโรบิทครับส่งทีมบุกมาเพียงแค่สี่คันเท่านั้นครับและอีกสองคันครับอยู่ด้านซ้ายด้านขวาแล้วมีรถถังหนักครับคอยป้องกันอยู่
โอ้
สไนอยู่ที่ฐานของตัวเองครับ
สไนไกลมากนะฮะ
แล้วก็สามารถจะเก็บทางด้านของตัวสเกลของทีมลูกอมรสช็อกโกแลตไปได้ครับผมนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ครับ scout ของทาง Anubis Empire ค่อยๆลุกเข้าไปใกล้ๆแล้วทางด้านซ้ายมือนะจะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างแหลมเข้ามาลึกเลยทีเดียว
กับ
แนวตั้งรับของทาง Rush ครับก็ต้องค่อยๆถอยล่นลงไปนะฮะ
อืม นี่ครับก็เริ่มจะดันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ นี่ฮะ โอ้แล้วก็ยิงแกเป็นหน้ากระดานเรียงโค้งเลยครับ แล้วเจอแล้วครับด้านหน้าครับหนึ่งตัวครับ ลัดแล้วโผล่มาอีกตัวแล้วครับเนี่ย เหมือนจะพยายามจะ เช็คข้อมูลว่ามีตัวอะไรอยู่บ้างนะตัวสเกลด้านขวาเนี่ยพยายามจะลุกคืบขึ้นไปของทางทีม Anubis Empire นะครับตรงนี้นะฮะตัวนี้นะครับเห็นลูกศรนี้นะครับกำลังจะอ้อมไปประมาณนี้เช็คดูว่ามีใครอยู่บ้างนะและตรงกลางก็ยังบวกกันอยู่เวลาตอนนี้เหลืออีกประมาณห้านาทีครับผมนะฮะ สกอร์ยังเท่ากันอยู่นะมีเพียงแค่รถถังตัวเอ่อสเกลครับของทางทีมรัชครับที่ระเบิดไปเพียงแค่คันเดียวนะครับซึ่งไม่ค่อยจะมีผลกับเกมสักเท่าไหร่หากมันตายแค่ตัวเดียวครับ นะ
ตอนนี้ฮะผ่านมา
โอ้แล้วข้างหน้าครับไป scout เจอเลยครับไปเจอรถถัง medium tank นะแน่เป็นทีหกเก้าแล้วเจอสองตัวด้วยครับ เนี่ยฮะเจอสองตัวเลยครับตัว scout แล้วก็น่าจะระเบิดไปแล้วในของทีม Anubis Empire ไม่น่าจะรอดครับ แล้วขึ้นมาแล้วครับด้านบนนะฮะ พยายามจะเข็นกันต่อไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ หนึ่งสองสามสี่คันครับ แล้วทีมรัฐครับถอยไปตั้งรับครับมีอยู่ตัวหนึ่งครับรีบขึ้นไปอยู่บนเนินด้านบนของฉากที่บ้านตัวเองนะตรงนั้นนี่มันเป็นเนินดินครับสามารถอยู่ด้านบนแล้วซุ่ม snipe มาหาคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีครับสามารถตั้งรับได้แล้วก็อนุบิดครับลุกคืบขึ้นไปแล้วตรงนี้ครับตรงบริเวณตรงกลางนะเป็นภูเขาครับอนุบิดครับยึดพื้นที่ได้แล้วครับไล่ทางทีมรัฐถอยออกไปถอยออกไปเรื่อยๆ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 
เทปตกล่องอ่ะ <laughs> เทปตกล่อง
เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเนี่ยฮะแผ่นสะดุดครับ โอเคนะ ก็ ยังบุกกันต่อครับนะเป็นตอนนี้ครับอารูบิดเนี่ยเสียตัวสเกลไปแล้วสองตัว
อ้าวแล้วเหมือนจะโดนแคปฐานนะฮะสำหรับทางอ่า
ใช่ครับ Anubis Empire
ครับผมนะ เอาแล้วยังมีการส่งรถถังหนักครับ
ครับ
Heavy Armor เอ้ย Heavy Tank นะฮะน่าจะกลับไปป้องกันนั่นเองตอนนี้ก็มีการส่งสัญญาณบอกว่าระวังตัวที่มันซ้อนอยู่ครับนะก็เลยจะอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะ
กับ
ตอนนี้รถถังของฝั่งทางฝั่ง Anubis Empire เนี่ยเสียไปสองคันแล้วนะเป็นสเกลทั้งคู่ครับ
ซ้อนสองนี่ได้นะครับแต่พอซ้อนสามมาโดนปรับห้าร้อยครับผมนะ นะซ้อนสองได้นะครับ
ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีแล้วฮะเออเหลืออีกสามนาทีครับ
มันบวกกันตอนท้ายแล้วก็นะครับรถถังรีบไปกันแล้วครับนี่ฮะตัวแคมปิ้งอยู่แล้วโผล่มาแล้วแล้วก็ถอยไปแล้วก็โดนยิงตายไปเลย
อ่า เรียบร้อยฮะนัดเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับทาง
นัดเดียวจอดครับนะก็ถือว่าทำให้ตัวแนวรุกของทีมอนุบิดเนี่ยต้องเสียเวลาไปตั้งรับหนึ่งตัวทำให้ตอนเวลาบวกเนี่ยขาดรถหนักไปหนึ่งตัวครับนะฮะแล้วก็จำนวนมันจะน้อยกว่าครับผม
ครับ
เนี่ยมีอยู่สี่ในขณะที่ทางด้านทีม Rush ครับมีอยู่ห้าตัวเลยทีเดียว
อ่าตอนนี้เหมือนจะเริ่มมีการโอ้โหบุกกันมากขึ้นนะฮะนิดนึงฮะเริ่มมีการแหลมมาแนวหน้านิดนึงฮะตัวสองตัวฮะอ๋อแล้ว ก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ฮะ ตรงสายตอนนี้คงกำลังหามุมยิงอยู่นะฮะ
ครับ
ก็เลยไม่เขาเรียกอะไรไม่กล้าบุกเข้าไปเยอะ
ใช่ครับ เนี่ยพยายามจะเข็นรถขึ้นมานะครับ อย่างต่อเนื่องเลย
อีกสองนาทีเท่านั้นนะ ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้ต่อไปน่าจะเสมอใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
ตามนั้นนะฮะ
แต่คิดว่าคงไม่เสมอแหละ
เพราะ
นะฮะ
อีกสองนาทีครับ
ผมว่ามันต้องไม่เสมอครับต้องมีทีมหนึ่งที่ชนะครับ
ครับตามนั้น
มันต้องสองหนึ่งครับ
ตอนนี้มีรถถังมีเดียมแทงครับ อ้อมไปทางด้านหลังฮะ
ยิงไม่เข้านี่ยังมันมันไม่ปวดใจเท่ากับโดนเต็มเต็มและเลือดไม่ลดครับนะ เออ
อ๋อ ตอนนี้เริ่มมีการบุกกันแล้วฮะ บุกหนักมากครับสำหรับทาง Anubis Empire ฮะ เอารถถัง Heavy Tank มาค้ำไว้ฮะ และก็เป็นโล่กำบังให้เพื่อนไปในตัวครับ คันหน้ายิงไม่ได้ก็ยิงคันหลังไป รถถังของทางฝั่ง Anubis Empire แล้วก็
กับ
Rush ครับ พังไปคนละคันนะ ตอนนี้รถถังหนักลุกเข้าไปแนวหลังฮะ สำหรับ Anubis เก็บไปได้อีกหนึ่งคันครับ
โอ้โห
ยิงแลกกันไป
สองต่อสี่แล้วครับตอนนี้ฮะรัดครับ
อีก อีก
รัดแย่แล้วครับผมสองต่อสี่ครับอย่างที่บอกเนี่ย แล้วเหลืออีกแค่คันเดียวเท่านั้นครับใครยึดตรงกลางได้ครับจะได้ชัยในเกมนั้นครับซึ่งเกมนี้เป็นแอนโดบิดนะที่ยึดได้แล้วก็บุกเข้าใส่ทางด้านทีมรัฐและก็เรียบร้อยครับสองต่อหนึ่งครับนะ Anubis Empire เป็นฝ่ายเอาชนะทีมรวมดาราออสตารัชรวมรสช็อกโกแลตไปได้ครับสองต่อหนึ่ง นะเรามาดูกันเกมที่สามครับเกมเกมที่สี่ครับว่าใครจะได้ไปนะครับระหว่าง Rush กับทางด้านทีม Anubis ถ้า Anubis ได้ไปเนี่ยจะจบลงเลยครับผมแต่ถ้า Rush ได้ไปเนี่ยจะเสมอกันสองต่อสองต้องตัดสินเกมที่ห้าแล้วตอนนี้รู้เหมือนว่าเค้กของเราจะเสร็จแล้วนะครับ
ครับนะ
ก็ขอบพระคุณมากนะขอน้องพิกซี่นะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรครับอยู่ด้านขวาครับไม่มีรั้วครับเอามาฝากยามหรือฝากแม่บ้านไว้ได้ครับเค้กครับผมขอบพระคุณมากครับก่อนจะไปถ่ายรูปไปด้วยนะฮะเราจะขอบคุณมากครับผมนะฮะ อืม
ตามนั้นนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาต่อแมตช์ที่สามนะฮะ ตอนนี้เรารอสัญญาณโฆษณาครับจากทางก่อมทีวีอยู่นะฮะ
ครับ ใช
ฟิเลเซ่เชียร์ใครครับ
ฟิเลนเช่เชียร์ใครสีฟ้า
เอ่อ Anubis Empire ฮะ
ก็ต้องออนิบิสสิครับ
ผมก็เชียร์ Anubis Empire ฮะ เพราะผมรู้สึกว่า
ใช่ครับ
Anubis Empire เนี่ย ชื่อเท่ครับ คุณจะต้องชนะ
เหรอ
ครับครับ คุณจะต้องชนะ
นะฮะ เหรอ
<laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวตอนนี้ฮะ ก็รอให้พี่กิมจิสองคนนะเขาคุยกันเสร็จก่อนนะฮะ เราจะได้ตัดเข้าโฆษณานะ
กับ